มาเร็ว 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 มาใครมากินข้าวเร็วๆ ใครหิวมาไวๆเลยนะครับ มาเลย มาเลย นี่เป็ดอีกชุดหนึ่งครับ เป็ดเล็กของเราครับ นี่ก็ประมาณเกือบ 60 ตัวได้ครับพี่น้องฮะ เล็กๆเลยครับ เห็นไหมฮะ เดินตามเลยครับ ถึงเวลาเข้าแล้ว นี่ก็ตอนเช้าก็เต็ม <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง เต็มรางนี่แล้วครับเนี่ย หายปั๊บไปกับตาครับ เป็ด นี่ก็เป็ดบาร์บารี่นะครับ เป็ดปักกิ่ง กินเก่งครับพี่น้อง นี่ก็ได้ไม่ถึงเดือน ยังไม่ถึงเดือนครับเป็ดพวกนี้นะ เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ใจเย็นลูกเอ้ย เดี๋ยวก่อนลูกนะ แป๊บนึงนะ กินเลย กินเลย เอาลุยก่อน เดี๋ยวจะให้อีกที่หนึ่งนะครับ พี่น้องเห็นไหมฮะ เมื่อกี้เล้าใหญ่ นี่เล้าเล็กนะครับ เนี่ย ชุดเล็ก เห็นไหมฮะ กินดีดีครับ เราต้องใช้อาหารลดต้นทุนครับ ถ้าเป็นอาหารโดยเฉพาะเลยก็ราคาก็แพงนิดนึงครับ แต่ถ้าเราใช้อาหารลดต้นทุน ต้นกล้วย กากมะพร้าว ข้าวเปลือกอะไรครับ ที่มันลดต้นทุนได้ เราก็ต้องลดต้นทุน หรือเป็นผัก เป็นหญ้า เป็นพวกจอกแหนก็กินนะครับพี่น้อง เป็ดเนี่ยฮะ กินทุกอย่าง ว่าแต่ขอให้ได้กินนะฮะ เป็ด เราก็จะมีน้ำให้เขาได้เล่นน้ำ เล่นลงน้ำบ้างครับ เนี่ย ให้กินน้ำ แย่งกันกินน่าดูครับ ด้วยความหิว <laughs> ตั้งแต่เช้าครับ นี่ก็ 5 โมงแล้วครับ ได้เวลาอาหารของเขา โอเคครับ สวัสดีครับ เป็ดบาร์บารี่ เลี้ยงโต เลี้ยงไว ภายใน 80 วันได้ขายครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ